วันนี้ผมจะมาทำเมนูหมูต้มน้ำปลา ง่ายๆเลย น้ำมันหมักหมูก่อน นี่ครับเดี๋ยวหมักหมูทิ้งไว้ หมักด้วยน้ำมันพืชเงี้ยฮะธรรมดาเนี่ย หมักทิ้งไว้เลยอย่างต่ำก็สัก10 นาที หมักน้ำมันพืชงี้นะ หมักทิ้งไว้10 นาทีปิดฝารอ อ่ะเริ่มเลยเครื่องปรุง ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะ น้ำปลา ใส่เลย สัก3 ช้อนโต๊ะ 2ประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลปี๊บ นิดหน่อย ใส่เลย น้ำส้มสายชู นิดหน่อย หยดหนึ่ง2 หยดพอ น้ำมันพืชนิดเดียว จึ๊บ เปิดไฟ ไฟกลางเคี่ยวเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเคี่ยวให้เขา คั่วๆสุกๆให้หอมๆ เคี่ยวสักพักหนึ่งนะนี่เขาเดือดแล้ว เริ่มเดือดเริ่มเดือดกลิ่นน้ำปลาเริ่มหอม น้ำสะอาดใส่เลย ใส่พอประมาณพอท่วมเนื้อหมู ประมาณนี้เลย หอมแดงใส่ไปหน่อย ได้หอมหอม หมูสามชั้นนี่หมูสามชั้นเนี่ยที่เราหมักน้ำมันเอาไว้ประมาณอย่างต่ำก็สัก10 นาที นะยิ่งหมักนานก็ยิ่งนุ่มเนี่ยประมาณนี้ มานี่นะใส่เลยเอาด้านหนังเขาลงจะได้นุ่มๆปึ๊บ หมูต้มน้ำปลาใส่เลย น้ำมันที่มีก็ใส่เลย เนี่ยคาไว้เนี่ย นะเครื่องซอสเราใส่ไว้แล้ว เราต้องการกลิ่นหอมของน้ำปลานะไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะ ซอสเซิร์ชอะไรไม่ต้องไปใส่ ปึ๊บประมาณนี้ ไฟกลางพอหรี่ไฟหรี่ไฟ ไฟกลาง ตุ๋นไว้สักประมาณ10 นาที ปิดฝาด้วยจะได้สุกไว ปึ๊บเนี่ยฝาปิดก่อน โอเค แม่ลืมบอกไปเอาน้ำพอท่วมหมูนะเนี่ยอย่าให้มัน น้อยเกินไปหรือมากเกินไปนะเดี๋ยวว่ามันจะไหม้ เราต้องตุ๋นเอาไว้อย่างเงี้ยสัก10 ถึง 15 นาทีเลยแล้วก็ มาดูกันต่อปิดฝาไว้ก่อนสัก10 นาทีเนาะ สัก10 นาทีนะครับเปิดฝาดูถ้าน้ำเริ่มงวดนะฮะเนี่ย แล้วก็กลับข้างหน่อย กลับด้านเลยครับ น้ำประมาณนี้พอเพราะหมูเราชิ้นเล็กครับ ทำแค่พอกิน ประมาณนี้นะเนี่ย หนังเขาจะเด้งๆครับเนี่ย เด้งๆเนี่ยกลับด้าน ปิดฝาไว้อีกสัก10 นาทีครับให้น้ำเขางวดลงอีกจะได้ เนื้อได้ซึมเข้าเนื้อรสชาติได้ซึมเข้าเนื้อปิดฝาเลย โอเคผมว่าผมได้แล้วนะเปิดฝาดูก่อนดีกว่าปึ๊บนี่ประมาณนี้ เนี่ย น้ำเริ่มงวดลงแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้ เร่งไฟแรงไปเลยให้น้ำเขางวดลง เนี่ยผมเร่งไฟแรงก่อนจะเปิดฝาไปสักพักหนึ่งไม่ได้บอก ประมาณนี้นะเนี่ย หนังเขาเด้งแน่นอนเนี่ยดึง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 เนี่ย เอาง่ายๆครับผม ประมาณนี้ ไป ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ทำน้ำจิ้มเลยทำน้ำจิ้มเลย วัตถุดิบมีไม่เยอะกระเทียมพริกมะนาวน้ำตาลปี๊บแล้วก็กระเทียมดอง เริ่มเลย พริกใส่เนี่ย พริกกระเทียม กระเทียมดองใส่เลยปึ๊บ ตำให้แหลก ตำให้แหลกเลยนะนี่ พอเริ่มแหลกนิดหน่อยแล้วก็เกลือป่นใส่ไปเลย ตำไปด้วยน้ำตาลปี๊บใส่เลย เริ่มได้ที่ได้ที่ น้ำจิ้มสูตรเด็ด มะนาวบีบเลย มะนาวใส่เลย ไม่ต้องใส่เปลือกนะหล่นหล่น เคล็ดลับความอร่อยนี่ น้ำซุปหมู ใส่เลย น้ำซุปที่เรา ต้มหมูไปตะกี้ใส่เลยปริมาณ ก็กะเอา ประมาณนี้เดี๋ยวหมูที่เราต้มไว้รอให้เย็น เนี่ยเดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราก็ เอาไปหั่นเป็นชิ้นพอคำ ร้อยน้ำจิ้มสูตรเด็ด ง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ย ปึ๊บ รับรองแซ่บใส่ถ้วยไว้เลย ไปตั้งโต๊ะกัน ประมาณนี้หนังเด้ง หั่นเลย ประมาณนี้ประมาณนี้หนังเด้งเนื้อนุ่ม น้ำจิ้มรสเด็ดหมูต้มน้ำปลาสูตรเฮียลองไปทำดูแล้วจะติดใจ ครับลองว่าแซ่บ เห็นไหมเนื้อนุ่ม เนี่ย แสงสูงไปวะเนี่ยประมาณนี้ ลองติดใจใส่จานเลย พร้อมเสิร์ฟ จบ bye happy มีความสุขกับเมนูเด็ดๆของผม เอาสูตรเฮียไปทำแล้วจะติดใจ bye happy เนี่ย รับรองว่าซิ่ง สามชั้นนุ่มๆครับผมต้มน้ำปลาง่ายๆอย่างนี้นะ อยู่บ้านว่างๆลองทำดูใช้เวลา